วันนี้ผมจะมาบุกตำนานขนมเปี๊ยะห้างแตกทุบสถิติขนมเปี๊ยะเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอ ผมสัญญาคนดูครับว่าผมจะไม่กีกอกครับปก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 เลย โอ้ย พีท อีกสิบสองลูกอีกสิบสองลูกเป่าซิบ ไปให้สุดครับ สวัสดีครับผมพีทนี่แหละครับวันนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์ซอยห้านะฮะเมื่อก่อนมีร้านร้านหนึ่งบอกว่าเขาขายออนไลน์เลยดีกว่าแล้วแบบเขาบอกว่าได้ชื่อว่าเป็นขนมเปี๊ยะ ห้างแตกห้างแตก ปกติเขาขายออนไลน์ใช่ป่ะแล้วเขาก็ไปตั้งบูธอย่างเงี้ยตามห้างแล้วคนมาต่อแถวแบบเยอะมากอะไรขนมอะไรทำไมคนเยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ตอนนี้เขามีหน้าร้านแล้วฮะอยู่ที่สยามสแควร์ซอยห้านะฮะกับบ้านบ้านคาเฟ่ เขามีขนมเปี๊ยะที่เขาบอกว่าไม่เหมือนที่อื่นเลยแต่ที่เนี่ยเขาเป็นไส้แปลกๆเยอะมากไส้ที่ไม่คิดว่าจะมาทำขนมเปี๊ยะเขาก็มาทำเนี่ยเช่นขนมเทียนเนี่ยก็เอามาทำเป็นไส้ขนมขนมเปี๊ยะไอศครีมรสขนมเปี๊ยะเครื่องดื่มรสขนมเปี๊ยะมันมีอีกหลายอย่างที่แปลกเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันไปฮะไปดูกัน แนะนำได้ไหมครับ
แนะนำได้ค่ะ
แนะนำได้ช่วยแนะนำหน่อยครับนี่
สวัสดีค่ะ
พี่เข้าไปใกล้ครับเข้าไปใกล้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 เลย
ค่ะบ้านบ้านคาเฟ่สวัสดีค่ะ
นี่ผมถามนิดนึง
ขนมเปี๊ยะบ้านบ้านคาเฟ่จะมีให้ลูกค้าเลือกถึง ยี่สิบเก้าไส้
ยี่สิบเก้าไส้ครับผม
ใช่ค่ะ ด้านบนจะเป็นไส้พิเศษค่ะใช่
ฮะ
อันนี้จะเป็นไส้คอลเลกชันพิเศษเลย ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นไส้ลาวา
อ๋อมีลาวา
ใช่ มีลาวาด้วย
พวกสต รอเบอรี่ลาวาชาไทยลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไว้ช็อกกัญชา
ค่ะ ใช่ใช่ หมอนทองลาวาค่ะ
มีหมอนทองลาวาด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าชั้นต่อไปนะคะจะเป็นอ่า
เยอะครับ ชั้นนี้
ไส้ signature
กะหรี่ปั๊บไก่อย่างเงี้ยนะไส้ signature
ใช่ จะเป็นไส้แปลกๆค่ะ
แต่ร้านนี้จริงๆไม่ธรรมดานะได้ข่าวว่ามีเครื่องดื่มที่เป็นรสขนมเปี๊ยะไอศกรีมรสขนมเปี๊ยะด้วย
มี ใช่ใช่ค่ะ
โหเจ๋งมากปกติคนคนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ทานได้เยอะสุด ประมาณกี่ลูก
สิบลูกสิบลูก
สิบลูกโคตรเยอะ
ใช่
เราจะมาจัดหนักกันเราเดี๋ยวคูณสิบไปเลยคูณสิบไปเลย เอาเป็นร้อยลูกแล้วของอย่างทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับขนมเปี๊ยะพี่เอามาให้หมดไอศคงไอศครีมเครื่องดงเครื่องดื่มเอามาให้หมดเลยครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะจัดเต็มให้ดูว่าอะไรทุกอย่างที่เป็นขนมเปี๊ยะของเขามีอะไรให้คนดูได้ดูด้วยแล้วผมจะกินให้ได้เยอะที่สุดด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไปฮะ มาแล้วครับผมนี่เซตแรกเอามาก่อนนะสิบสองรสชาติของเขาแบบ signature นะฮะกินอธิบายไปแล้วก็นับเลยอ่าเริ่มเลยครับลูกแรกครับผมเป็นรสกะหรี่ปั๊บไก่นะฮะ นี่ครับ เฮ้ย ดมปุ๊บกะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ไส้แบบต้องบอกว่าแน่นมากแล้วก็ตัวแป้งจิ้งเดียว เฮ้ยหอมมากมันอันนี้มันจะไม่ได้เค็มมากกะหรี่ปั๊บบางทีมันจะเค็มแต่อันนี้มันจะมีความกลมกล่อมมากๆนะฮะ อันที่สองครับฝอยทองคุณป้าครับบวกไข่เค็มนะฮะ เฮ้ยพอเค็มตัดหวานแล้วแบบเฮ้ยมันดีอ่ะฝอยทองมีความละเอียดมากตัวนี้มีความละเอียดมากขอไข่ดาวหน่อย <laughs> ทีมงานหลังกล้องกินข้าวอยู่มาฮะไส้ที่สามครับขนมเทียนคุณพ่ออันนี้เป็นขนมเทียนครับเขาบอกเป็นไส้ขนมเทียนเฮ้ยขนมเทียนบอกแล้วบอกว่าไส้ที่นี่นะฮะคือเขาจะเป็นไส้แปลกๆที่ที่อื่นเขาไม่ทำกันอ่ะที่นี่เขาจะมาทำหอมแบบมันจะหอมพริกไทยนิดๆอร่อยครับอร่อยอ่าไส้ที่สี่ครับนี่ลูกที่สี่แล้วนะเผือกสวนคุณลุงแล้วก็มีไข่เค็มด้วยนี่เพราะลุงลุงคุณป้าเขาทำฟาร์มไข่เค็มอ่ะลองครับผม หอมเผือกมากไส้มันจะมีความหวานแต่หวานไม่มากเพราะมันมีความเค็มของไข่แดงเค็มตัดอยู่อร่อยมากๆครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมห้างถึงแตกไส้ที่ลมควันเทียนเขาจะมีอยู่สามไส้คือถั่วไข่เค็มฝอยทองไข่เค็มเผือกไข่เค็มมีอยู่สามอย่างลูกที่ห้านะครับผมเขาลูกที่ห้าแล้วถั่วคุณตาบวกไข่เค็ม
อ้าวคุณตาก็มาพร้อมไข่เค็ม
คุณตามาแล้วคุณตามาไข่เค็มลองชิมครับ
<laughs>
ถั่วเนี่ยมันมีความเขาตีมาจนมันเนียนมากครับแต่ที่นี่ไส้อร่อยจริงๆแล้วตัวแป้งนี่บางมากดูนะครับขอบแป้งเห็นไหมครับกับตัวขอบไส้คือจะเห็นชัดเจนมากลูกที่หกครับชาโคโฮชิชะ ชาโคโฮจิชะ ชาโคก็คือแป้งข้างนอกครับจะเป็นลักษณะเหมือน charcoal ข้างในก็จะเป็นโฮจิชะ charcoal charcoal โฮจิชะ มันมีความหอมๆอยู่อันนี้ต้องเป็นคนที่แบบต้องชอบชอบอะไร feel นี้นะส่วนตัวของผมเนี่ยประมาณนึงแต่ว่าผมชอบไส้แบบปกติมากกว่าอ่า นี่ถั่วล้วนคุณตาครับ คุณตาชอบกินถั่วนะ มาครับนี่ไส้ที่แปดของเราเป็นชาเขียวมัทฉะถั่วแดงข้างในฮะเป็นชาเขียวครับมีถั่วแดงอยู่ตรงกลางอืม กลิ่นชาเขียวเขาดีมากนะพอตัดกับตัวเนื้อถั่วแดงคือแบบ very good อ้าวเผือกล้วนส่วนคุณลุงบอกแล้วสำหรับสายคนที่ชอบกินเผือก อ้าว ลูกที่สิบครับผม Red Velvet Cream Cheese มันเหมือนเป็นเค้กครีมชีสอะอยู่ข้างในไส้ขนมเปี๊ยะนะครับ ลูกนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากโดนมากเป็นรสชาปิยองทัฟเฟิลอย่างที่พี่เขาบอกว่ามีเชฟที่คอยมาคิดสูตรให้ Red Velvet Cream Cheese กับไส้เนี้ยเชฟเอ๋นะ Top Chef Thailand เขาคิดสูตรให้ พันลูกครับพันลูกครับ ไส้นี้ผมแนะนำครับผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยคือคนที่ชอบเห็ดทัฟเฟิลมันจะมีความเค็มๆนิดนึงแต่หอมทัฟเฟิลมากนะฮะ ไส้ที่สิบสองครับผมเบลเยียมช็อกโกแลตครับผม พอเป็นครีมเสร็จอะพอเราเคี้ยวไปมันจะมีความกรึบๆเหมือนเรากินช็อกโกแลตแท่งอะเอออย่างนั้นเลยแต่ผมบอกเลยว่าสิบสองลูกนะครับความเด่นของแต่ละรสชาติเนี่ยดีมากทั้งสิบสองรสเลยดีจริงแต่ส่วนตัวตัวตัวพี่ไหมในใจพี่นะเว้ยพี่ชอบไงก็ต้องทัฟเฟิลไม่เพราะว่าพี่เป็นคนชอบแบบนี้แต่ว่าบางคนเขาชอบ signature แบบพวกถั่วไข่เค็มคุณลุงคุณป้าเลยเนี่ยเลยเป็นแบบนี้จะอร่อยมาก เริ่มนะฮะลูกที่สิบสามครับผม กินเลยดีกว่า
เอาเอาหลอดตักเลยไหมคะ
อันนี้เราไม่ต้องผ่าแล้วนะ
หมูอันนี้อะไรอ่ะ
หายไปเลย อืมพี่ครับมีน้ำน้ำดื่มอะไรบ้างครับพี่
ใช่ ตัวนี้เป็นเมนูอ่าจีจ๋าค่ะ
ครับ จี๊ดจ๊าดนะฮะ
ใช่ อีกหนึ่งแก้วนะคะจะเป็นโกโก้ทรัฟเฟิลค่ะ
ครับ โกโก้ฮะ โกโก้ทัฟเฟิล
โกโก้ทรัฟเฟิล
เป็นไอติมทัฟเฟิล ข้างบนใช่ข้างบนจะเป็นไอศครีมทรัฟเฟิล
โอ้โหย เฮ้ยนี่ดีว่ะ คือมันหอมโกโก้แต่ว่ามันหอมทัฟเฟิลมากๆเฮ้ยเข้ากันน่ะมีคองแคงด้วยเจ๋งนะมีคองแคงมีทัฟเฟิลเป็นไอติมทัฟเฟิลแล้วก็มีโกโก้ดีมาก
ขนมเปี๊ยะเลย เฮ้ย
เปรี้ยวเหรอ
มีเล่นเสียงด้วยตลกเล่นเสียงด้วย
สี่สิบหกไป
สิบเก้า
อ้าวว้าว
เก้า
หรือว่าให้เขาผ่ามาดีกว่ามันจะคืนง่ายกว่าปะอืมผ่าอยู่ครับผม ให้คนดูเห็นว่าลูกแค่นี้ผมก็กินได้ผมเชื่ออย่างครับถ้าคนดูลองมากินแล้วเนี่ย mindset จะเปลี่ยนไป อ้าว
ไม่ทันแล้ว
หมดแล้วครับยี่สิบสี่ครับผม รอเลย
เอาอีกเท่าไหร่
ไม่รอแล้วเอาอีกหนึ่งถาดก่อนสิบสองลูกยี่สิบสี่ชิ้นที่ยี่สิบห้าครับผม
ขาด
คนดูครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ครับผม มาสามสิบเห็ดทัฟเฟิล
อันนี้ไส้โปรดพีพี
ยังไงก็ไหล
นี่สามสิบ
สามเอ็ดต่อได้เลยป่ะพี่
สามเอ็ดสบาย
อร่อยไหมครับ
อืม สามห้า อืมอ่ะครับต่อขออีกครับผม
เท่าไหร่นะ
สามสิบหก เอาน้ำมาครับเขาบอกเขามีน้ำผมต้องลองทุกแก้วนะอันนี้เป็นอยู่อุหลง เตบัตโซโกสเออ
ซากุระยูสุ
ข้างล่างมันจะมีเม็ดกลมๆอ่ะเป็นบุไข่หมูไต้หวันใช่ไหมดีมากเอ้ยแก้มชอบกินใช่ไหมลาเต้ลองดูดิเป็นไงแก้มบอกพี่หน่อยผมไม่ถนัดพวกพวกกาแฟกาแฟอย่างนี้นะ เป็นไงเป็นไง
อืมนัวนัว
ไอ้ห่าพูดอย่างกับส้มตำ <laughs> นัว
อันนี้คือนัวนัว
แต่ผมชอบน้ำเปรี้ยวๆของเรานะ กินแล้วมันสดชื่นแล้วพอกินกับเนี่ยขนมเปี๊ยะเนี่ยบอกเลยว่าตัดกันพอดีทำให้เรากินต่อได้ไปครับลูกที่สามสิบเจ็ดครับผม ลูกที่สามสิบแปดครับผม
ไก่
สามเก้าครับ
นี่เผือกไข่เค็มนะ
อือหือไป มา เดือดครับผม สี่สอง บอกคนดูเลยครับ challenge นี้ไม่ง่ายเลยครับ ไม่ง่าย
ไม่ได้พี่กินได้เหรอ
อุ้ย หวานแล้วมันขนลุก
อุ้ยโคตรเก่งอ่ะ
สี่สิบหกครับผมนี่ อืม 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 คือป่าลูกครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราสั่งต่อครับ อีกสิบสองลูกอีกสิบสองลูก อันนี้คือเราหมดสี่สิบแปดนะโทษนะครับ ไอ้ ย
เนี่ยถาดเนี้ยเขามาแค่สิบแล้ว
อันเนี้ยถาด
เพราะว่าเขาหมดหมดแล้ว
หมดเนี่ยคือห้าสิบแปด ชาเออร์เกร
เออแก
เออแก เออแก ลิ้นจี่ลอยแก้วพริกเกลือ สูตรนี้เขาได้มายังไงรู้ป่ะพี่รู้เว้ยวันนั้นเขาไปซื้อไอ้ขนมไอ้เวลาเขาสั่งไอ้ผลไม้อะ แล้วพอดีเขาคุยกับเออมันหกใส่เอ้ยมันก็ดีนะแล้วก็มาทำแล้วก็มาทำ มันหวานเผ็ดหอมลิ้นจี่ มันเผ็ดพริกเกลืออยู่ในคอกินเข้าไปมันเผ็ดยิบยิบยิบในคอแล้วมันหอมลิ้นจี่แต่กินแล้วสดชื่นนะเฮ้ย เออแกขนมเปี๊ยะโฟสครับ เออแกชาเออแกขนมเปี๊ยะโฟสครับ
ดีไหมแก
เออเกรดี พี่แบงค์ครับไปครับผม เออ เออ
อ๋อนี่เขานั่งคอมาอยู่นี่นี่
เอาแล้ว
ห้าสิบครับ
ให้เขาผ่านมาไหม
ห้าสิบครับ
ตามเลยไม่มีความหมาย
ห้าสองครับ
ของหม้อ
ผมสัญญาคนดูครับว่าผมจะไม่กีกอกครับ ว้าย อืม
ฮาร์ดฮาร์ด
แต่ผมเอาอย่างละครึ่งมาผสมผสานกัน เป็นกะหรี่ไก่ถั่วไข่เค็มคุณพีท
เฮ้ยไข่เค็มพีช
Red Velvet ฝอยทองไข่เค็มคุณพีท
นี่
อืม
อืม ห้าสิบเจ็ดลูกแล้ว
ไปครับชิ้นที่ห้าสิบแปดครับผม
เย้ เอาต่อเลยเปล่าสั่งต่อเลย
ก็มาดิครับ ลาเต้ฝอยทองครับส่วนอันนี้ครับ Japanese มัทฉะ Red Velvet ครีมชีส float
เมนูแบบกาบยานีสิบเอ็ด
ถามใครหน่อยลาเต้
ฝอยทอง
ฝอยทองมันเข้ากันไหม
อืมอ๋อ
เออ
มีความหวาน
มีหวานกับขมปนกันนี่ครับหวานอมขมกลืนครับผมไปฮะ
อร่อยอร่อย
ส่วนนี้ครับ Japanese มัทฉะ Red Velvet ครีมชีส
โอ๊ต
float มันไม่ได้หวานจนแสบคอชาเขียวได้ดีเนี่ยมันต้องมีความขมนิดๆดีจริงๆครับแล้วก็ตัว Red Velvet เนี่ยครับเข้าชาเขียวมาก
เฮ้ย
โคตรเก่ง โอ้โห ไปครับ
ลองกินบ้าง
คือพี่ไม่อยากรับรถใช่ไหม
อืม เจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอาริกาโตโกไซมัส
เฮ้ยตบมือแล้ว
เห็นไหมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจพวกให้ผมต่อไปอีกถาดเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม หมดตรงนี้นะครับที่ผมเอามาตรงนี้ถ้าหมดตรงนี้นะครับหมดตรงนี้คือหนึ่งร้อย ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหม
กลับบ้านเหรอ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบสองครับ
ก็เลยถามว่ากี่แก้ว
อืม
ถ้าคนเป็นนักกินหรือว่าคนเป็นคนชอบกินจะรู้ว่าเราจะกินของหวานที่ปริมาณเยอะมากไม่ค่อยได้
มันดูแบบว่ามีมูลค่าดูน่ากิน
นะฮะ เจ็ดเจ็ดครับผม
แบบนี้เจ็ดแปดอยู่ประมาณนี้ชอบประมาณนี้เก้า
อืม
แปดสิบ
ไป
ได้ละ
อืม
อืม
ได้ละไป
ยากมาก เพิ่งรู้ว่ามันยากขนาดนี้นะ
พร้อม
แต่ไม่เป็นไรมันเป็น challenge นะไปให้สุดครับ อ๋อ
แปดสอง แปดสิบ
ไปในครึ่ง
สองโอ้
เอาลงไป
ใช่ ใช่ อืม แปดสิบเจ็ด
อืม
แปดสิบแปดลูก
ไปต่อ
เหลืออีกแค่
สิบสองลูกเท่านั้น
สิบสอง ลูกสุดท้าย สิบสอง ลูกสุดท้าย สิบสอง ลูกสุดท้าย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าลูกกลมๆเล็กๆแบบนี้จะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตาพีทกันด้วยนะครับพี่น้องครับ
โอ้ย พีท เก้าสิบ
อุ้ย
เก้าห้า
เก้าห้าเต็มถัง
ปอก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 เลยปัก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 เลยเอาป่ะเอาดูกัน ไป
เก้าแปด เก้าเก้า
มาครับนี่หมดไปร้อยลูกแล้ววันนี้ก็ทำคือต้องบอกว่าก็ดีใจมากนะ
อืม
ที่มันทำได้แต่ไม่พอแต่ไม่พอเพราะเขายังมีทั้งไอติมทั้งเครื่องดื่มยังมีอีกเพราะฉะนั้น
เอามาให้หมด
มีทั้งหมดเอามาเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ย
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ด้วย
จัดมาเลยครับพี่
ตลกรับประทาน
ไอศครีมตอนนี้ที่ผมเห็นก็มีอยู่เจ็ดรสชาติเลยนะครับเปี๊ยะถั่วครับไอศครีมเปี๊ยะถั่วคุณตาไข่เค็ม ไม่ได้ไอศครีมขนมเปี๊ยะเลยเหมือนเรากินขนมเปี๊ยะเย็นๆแล้วมีถั่วเกล็ดๆออกมาแล้วก็มีแบบไข่เค็มแล้วอร่อยครับผมว่าคนน่าจะชอบนะ ชาปั่นเปี๊ยะพานาคอตต้าครับ ชาไทยปั่นดีนะหมูกะทิอบควันเทียนลมลมควันเทียน
ดีไหม
ดีแล้วก็เกล็ดตรงนี้เป็นโอตินปั๊บขนมเทียนเดอร์ตี้ครับ โอ้ยมันจะออกเป็นกาแฟขมๆนะใครที่ชอบกินกาแฟอย่างนี้นะมีนมนมขมๆนิดนึงนะครับเพราะอันนี้ไม่ได้อมหวานอันนี้เป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มเดอร์ตี้ครับ อันนี้มันจะมีเหมือนแบบกลิ่นขนมเปี๊ยะอยู่แต่ว่ามันจะมันจะมันสู้อันนี้ไม่ได้มีกลิ่นไข่เค็มนิดๆแต่ว่ามันจะขมกว่าอันนี้หน่อยแต่อันนี้มันจะมันกว่าเฮ้ยยังเหลือไอ้นี่อยู่นี่เปี๊ยะลาวาเอามาให้ทีมงานชิมอยากให้ทุกคนได้กินทีมงาน โอ้ย
มันไม่ขาดว่ะ
อุ้ย
ถ้าดูฟันตอนนี้ก็เหมือนมาจากพระโขนง
มาก ต้องบอกอันนี้ผมเคยสั่งมากินอยู่แล้วที่บ้านนะผมก็เลยให้ทีมงานผมได้ลองกินตั้งแต่ผมมาลองเนี่ยผมรู้เลยว่าทำไมแบบร้านเขาถึงต่างจากที่อื่นทำไมถึงเป็นตำนานเพราะว่าร้านเขาใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับในการมาทำขนมเปี๊ยะแล้วรู้สึกว่ามันแปลกมันใหม่ถ้าใครอยากจะมากินเนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำไอติมที่เราเห็นเขายังมีของคาวอีกด้วยไส้อั่วหมูแดดเดียวซึ่งเนี่ยมีเยอะแยะเลยเขาสามารถสั่งได้ที่ออนไลน์นะแล้วก็มารับที่หน้าร้านได้นะฮะเนี่ยแล้วผมก็สั่งไปแล้วด้วยหรือถ้าใครอยากจะมาที่หน้าร้านเนี่ยครับก็สามารถมาที่บ้านบ้านคาเฟ่สยามสแควร์ซอยห้าได้ นี่ครับขอบคุณนะครับนี่โอ้โห ครับ ไม่ครับหนักครับ
สวัสดีครับทุกคนผมจะพาไปดูว่าพี่พีเขากินขนมเปี๊ยะเสร็จมาแล้วที่เขาบอกว่าเขาอิ่มนะเขามาทำอะไรต่อที่บ้านกลับมาบ้านไม่ถึงชั่วโมงเลย แทนเธอ
กินแล้ว
นี่อะไร
กินแล้ว
อืมเอามากินเลยหน้าหมูสามชั้นทอด
เรื่องไหนบอกอิ่ม
ฮะ
ไหนบอกอิ่ม
ใคร
พี่อ่ะ
กินเนี่ยของคนก็เปล่า อันนี้หมูสามชั้นทอด
นี่ไงให้คนดูได้เห็นว่าที่ถ่ายคลิปกินหนักๆมาแล้วกลับมาบ้านทำอะไร
กลับบ้านหิวอ่ะ
ไปครับเดี๋ยวผมไม่กินก่อนทีมงานมึงอยากกินกูรู้มึงรีบขัดกล้องกันมากินด้วยกันก็ได้ ได้